ส.แสงทองการช่างสวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่หมู่บ้านมัณฑณาพุทธมณฑลสายสองบางแวกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ คลิปแรกเราทำการรีวิว หลังคาโรงรถหน้าบ้านไปแล้วนะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมจะทำการรีวิวห้องซักรีดครับ ตามมาได้เลยครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า งานนะครับของเรานะครับ ก็ ทำการต่อเติมเป็นที่เป็น เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับเราทำการปูกระเบื้องเทเลสนะครับ ตรงนี้เจ้าของบ้านเขาจะไว้ตากผ้านะ แล้วก็ตรงนี้เป็นประตูออกมา มีกันสาดนิดนึงนะครับ เป็นกันสาดฝ้าระแนงนี่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆดูได้เลย อ่า เปิดประตูเข้าไปก็จะเป็นห้องซักรีดแล้วนะครับ เป็นห้องซักรีด เป็นห้องอ่าซักผ้านะครับ นะครับ หรือเขาเรียกว่า Laundry Room นะครับ Laundry Room นะครับ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นทางเดินเว้นระยะห้าสิบเซนติเมตรตามกฎหมายนะครับ ตรงนี้มีหน้าต่างบานคู่ให้ด้วยครับ ครับ ผมจะพาผมจะไม่พาเข้าไปนะ ผมจะพาดูรอบๆก่อนนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น อ่าหน้าต่างเหมือนกันนะครับ เป็นหน้าต่างบานคู่เหมือนกันนี่ นะครับ แล้วก็จะมีกันสาดให้ด้วยนะครับ ประมาณตรงนี้นะครับ เป็นกันสาดฝ้าระแนงนะครับ โอเค และต่อไปผมจะพาเข้ามาดูข้างในนะครับ ตามผมมาได้เลย อ่ากระจกบานคู่นะครับ ออกมาด้านนอกนะครับวนมาเปิดประตู นะครับ สามารถเปิดประตูออกมา ตรงนี้ทำเป็นธรณีนะครับ เจ้าของบ้านอยากให้เป็นธรณีสูงนะครับ เพื่อที่จะกันน้ำไม่ให้ออกมาข้างนอกนะครับ พอเข้าไปข้างในเสร็จ ตรงนี้เป็นพื้นนะครับ กระเบื้องลายไม้ ซึ่งเราทำการปูเพิ่งเสร็จนะครับ อาจจะมีฝุ่นบ้างนะครับ เพราะว่าเราทำงานควบกับช่าง built-in นะครับ ช่าง built-in เขายังทำไม่เสร็จนะ คลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆก็ อ่าอดทนกันนิดนึงนะฮะ โอเค อันนี้เป็น Laundry Room นะครับ ซึ่งเป็นห้องซักรีดนะครับ ก็จะมีกระจกนะครับสองด้านนะครับ เป็นกระจกคู่นะครับ เป็นกระจกคู่สไตล์โมเดิร์นนะครับ เป็นกระจกบานเล็กๆนะครับ บวกกับมุ้งลวดนะครับ ผมจะเปิดให้ดู ปึ๊บ นี่เปิดออกมานะครับ เป็นกระจกคู่นะครับผลักออกไปได้นะครับ นี่ลมก็จะเข้ามาเห็นไหมครับ เป็นบานเซียมเล็กๆเองนะครับ นะครับ ก็มีมุ้งลวดให้ด้วยนะครับ นี่ เป็นบานคู่เล็กๆนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยเพื่อนเห็นไหมกระจกบานคู่นะครับ เปิดได้ แล้วก็ปิดมุ้งลวดได้ด้วยนี่ครับ ปิดมุ้งลวดได้ด้วย นะครับ ก็ระบายอากาศนะครับ แล้วก็กันยุงกันแมลงนะครับเพื่อนๆสวยงาม ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นกระจกแบบเดียวกันเลย นะครับ ฝั่งนี้ไม่ขอเปิดแล้วกันนะครับ ขอเปิดฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหม โอเคนะครับเพื่อนๆ ห้องนี้นะครับ เจ้าของบ้านเขาจะเอางาน built-in เนี่ยมาลงด้วยนะครับนะครับ จะประกอบด้วย อ่า ตรงนี้เป็นจุดวางเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็ เครื่องซักผ้าก็จะวางประมาณตรงนี้นะครับ และตรงนี้ก็จะเป็นพวกตู้ built-in นะครับ เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาจะมาจัดการนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อ่าที่ยืนรีดผ้านะครับ เราก็จะมีปลั๊กไฟให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูปิดหน้าต่างก่อนเสียงดัง นะครับ ขอปิดหน้าต่างก่อนนะครับ ปิดไปเลยปึ๊บนะครับ เดี๋ยวเสียงเข้ามาเพื่อน พอดี เขากำลังทำงานกันอยู่นะครับ โอเค ครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ก็ อาจจะมีเสียงดังบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าต่างนะครับ บานคู่นะครับ มีมุ้งลวดด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตปิดประตูด้วยดีกว่า ได้ไหมอ่ะถ่ายด้านนอกดีกว่า นี่จะได้ไม่ ดังกล้องนะครับ ห้องจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือปูกระเบื้องนะครับ ปูกระเบื้องผนังหนึ่ง สอง สาม ด้านนะครับ ข้างบนเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ แล้วก็ติดดาวไลท์นะครับ ตรงนี้เป็นช่อง service นะครับ เป็นช่อง service นะครับเพื่อนๆ เอาไว้ service เวลาถ้าไฟเสียอะไรพวกนี้นะครับ สามารถ service ได้เลยนะครับ การปูกระเบื้องผนังของเราก็ปูเข้ากรอบนะครับ กรอบหน้าต่างนะครับ เรียบร้อยนะครับ การจบมุมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยาแนวอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ การจบมุมผมบอกตรงว่ากระเบื้องแต่ละชนิดเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ บางกระเบื้องมันก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ จบมุมง่ายนะครับ จบมุมง่ายตัดขอบเรียบร้อย บางกระเบื้องก็จบมุมยาก เพราะว่าตัด เขาไม่ได้เป็นกระเบื้องตัดขอบนะครับ มันก็จะมีร่องแนวใหญ่หน่อยนะครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ ผมอธิบายต่อนะฮะ ปลั๊กไฟอันนี้ฝังผนังหมดเลยนะครับ ปลั๊กไฟฝังผนัง ตรงนี้ก็ฝังผนังนะครับ ข้างบนนะครับ มุงด้วยหลังคาเมทัลชีทนะครับ บุด้วย พี ยู นะครับ แล้วก็มีฝ้า ผมบอกตรงเลยนะ เมทัลชีทเนี่ย ถ้ามีฝ้าเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยเสียงไม่ดังเลยนะครับ แล้วหลังนี้บวกกับ พี ยู อีกนะครับ โอ้โห เงียบสุดๆนะครับ เนาะ โอเค แล้วเพื่อนถอยไปอีกนิดนึงนะครับ มองไปที่พื้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นสอง step นะเพื่อนเนี่ยสอง step เห็นไหม ตรงนี้ step ยกขึ้นไป ตรงนี้ก็จะวางเครื่องซักผ้านะฮะ ตรงนี้ step ลงมานะครับ ทั้งแอ่งนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นที่เปียกนะครับ สามารถมี floor drain นะครับ แล้วก็สามารถเปิดน้ำนะครับ ล้างพื้นนะครับ ล้างพื้นซักผ้าอะไรได้หมดเลยนะครับ ได้หมดเลยนะ ตรงนี้เป็น floor drain นะครับ เห็นจุดสีขาวนี่เป็น stopper นะครับ ของประตูนี้นะครับ เวลาบันดันประตูไปมันก็จะชนพอดี ปึ้งนะครับ มันก็จะไม่โดนกระเบื้องนะครับ ชนพอดีนะครับ นี่เลยเห็นไหมไม่โดนกระเบื้องนะ อ่าเพื่อนดู นะครับ หลังนี้นะครับ เจ้าของบ้านเนี่ย ทำการตอกเสาเข็มไมโครไพล์นะครับ ไอ สิบแปด นะครับ เจ้าของบ้านตอกทั้งหมด หก ต้นนะครับ ก็ได้แก่มุมนู้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เป็นสี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตรงที่ผมยืนตรงนี้ terrace ตรงนี้ ห้า หก นะครับ ยาวมาถึงนี่เลยนะครับ ไมโครไพล์หกต้นเนี่ยตอกได้ความยาวถึง แปด เมตรนะครับ อันนี้ผมให้เป็นความรู้นะ ก็คือตอกมาถึงมุมนี้เลยนะครับ นี่สองต้นนะครับ แล้วก็ยาวเข้าไปนะครับ เป็นหกต้นนะครับ ไมโครไพล์หกต้นตอกได้ความยาวถึงแปดเมตรนะครับไมโครไพล์สี่ต้นได้สี่เมตรนะครับถ้าใครอยากสอบถามไมโครไพล์ก็สอบถาม LINE แอดมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับว่าใช้ทั้งหมดกี่ต้นนะครับแล้วก็สอแสงทองการช่างก็รับตอกเสาเข็มไมโครไพล์ด้วยนะครับ แล้วก็การันตีอีกอย่างนึงครับว่าหลังนี้การันตีล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ทรุดนะครับเพราะว่า ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะผมบอกให้นะว่าไม่ทรุดนะครับเพราะว่าเราลงเสาเข็มไมโครไพล์แล้วครับแล้วก็ทำ footing นะครับทำคานแล้วก็เทพื้นนะครับงานโครงสร้างของเรานี่ทำเหมือนกับการสร้างบ้านใหม่เป็นหลังเลยนะครับ ส่วนมากนะครับช่างที่มาทำกับเราหรือผู้รับเหมาเนี่ย นะครับเขาก็จะบอกว่าโอ้โหทำไมบริษัทแสงทองนี่เขาทำงานรากฐานถึงใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเรา หมดปัญหานะครับเราเราจบปัญหาการทรุดตัวไปนะครับเจ้าของบ้านก็ได้ของดีนะครับเราก็ไม่ต้องมาตามเก็บงานนะครับ งานของเราก็ประมาณนี้นะครับ เนาะ โอเคนะเพื่อนๆนะ ห้องซักรีดนะครับ เพื่อนๆสามารถนะครับ ทำตามได้เลยนะครับอันนี้เป็นห้องธรรมดานะก็คือจริงๆอ่ะทำเป็นห้องนอนยังได้เลยเขาเรียกว่าห้องอเนกประสงค์แล้วกันแต่เจ้าของบ้านเขาจะเอาเป็นห้องซักรีดนะครับก็ งานก็ประมาณนี้นะครับโอเคเนาะแล้วเพื่อนๆนะครับอยากดูคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปของเราจะเป็นคลิป อ่ากันสาดนะครับโพลีชีตันนะครับเดี๋ยวผมจะกำลังจะพาไป อ๋อลืมบอกครับตรงนี้เป็นรางน้ำสเตนเลสนี่รางน้ำสเตนเลสนะครับ รางน้ำสเตนเลสนะครับโอเคนะอ่ะต่อมานะครับเป็นกันสาดโพลีชีตันนี่เป็นกันสาดใสนี่ตรงนี้ถ้าเพื่อนอยากดูก็ติดตามนะครับในคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับที่รับฟังจนจบนะครับไปกันก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบาย